โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้าน Shawarma Kebab ครับผมร้านนี้มีชื่อว่า Shawarma Kebab ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วร้านนี้เปิดมาได้นานยังครับพี่
ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ
6-7 ปีแล้วนะพี่โอ้นานเหมือนกันนะพี่ ที่แรกที่ขายคือขายที่นี่เลยป่ะพี่หรือไปขายที่อื่นก่อนแล้วค่อยมาขายนี่
เมื่อก่อนนะครับทำงานอยู่แถวนานาครับเป็นลูกจ้างของขาย
อืม
แล้วก็แยกตัวออกมาทำเอง
พี่แล้วอย่างเช่นไอ้เคบับของพี่เนี่ยอันนี้เป็นสูตรของพี่เองเลยป่ะ
ผสมผสานของพวกอาหรับมาครับ
เครื่องปรุงเนี่ยก็คือจะมีตัวอย่างเช่นตัวซอสแล้วก็ตัวผักใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อย่างเช่นตัวซอสไอ้ที่พี่ใส่ไปนี่คือเป็นซอสที่พี่ทำเองเลยป่ะครับ
เป็นโยเกิร์ตที่ทำเองครับแต่ว่าซอสมะเขือเทศกับมายองเนสต้องซื้อ
พี่แล้วเมนูอะไรอ่ะพี่ที่แบบลูกค้ามาเขาต้องสั่งอ่ะ
ส่วนมากก็เป็นเนื้อครับ
อืมก็คือเคบับเนื้อเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โหพี่แต่เนื้อน่ากินมากอะเนาะ
ครับ
คือเช่นอันนี้ก็คือหั่นเนื้อไว้เตรียมรอลูกค้าอะไรใช่ไหมพี่
ใช่ครับพอเที่ยงมา จะเลิกงานมาพร้อมด้วยกันหมดครับ
อืม โหโชว์สเต็ปโชว์มีด <laughs> ควงมีดแล้วด้วย
ไก่ไม่หอมไอ้เนื้อไม่หอมไม่
ก็มีหลายอย่างใส่กล่องก็มีแบบม้วนก็มีครับ
อืม
แล้วแต่คน
พี่เราถ้าเกิดในกรณีว่าเอาแต่เนื้ออย่างนี้ก็ไม่ได้ไหมครับหรือ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แต่ส่วนมากลูกค้ามาก็สั่งเคบับเนื้อแล้วพี่เนาะ
ใช่ครับเพราะเนื้อมันจะอร่อยกว่าไก่
อืม
เนื้อมันจะอร่อยกว่าไก่ แต่บางคนก็แยกเอาไปทานพรุ่งนี้เงี้ยทานตอนเย็น
อืมบางทีเขาก็ซื้อเผื่อไว้ตอนเย็นเลยเนาะพี่เนาะ
ไป
ตอนนี้ทางร้านลูกค้าเยอะมากนะครับผม
ไก่หนึ่งนั่น
ลูกค้าเริ่มมาครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งเคบับไก่เลยพี่
ครับ
พี่ร้านพี่ก็คือมีเคบับไก่เคบับเนื้อเนาะ
ครับมีเคบับไก่มีกับเนื้อมันมีปอเปี๊ยะมีซัมมูซ่านะครับ ใช่
ไก่น่ากินมาก
อันนี้นะครับ
เนื้อน่ากินมาก ลูกค้ามาไม่ขาดสายแล้วพี่
ก็ใกล้เที่ยงแล้วก็เริ่มทยอยลงมา
<laughs> อืมส่วนมากลูกค้าพี่จะเป็นพนักงานออฟฟิศป่ะพี่
ใช่ครับ
อืม แต่จริงๆครับพี่ พี่ถือว่ายืนทนได้ตรงนี้พี่ก็แม่งก็เจ๋งอะนะ ผมมายืนแป๊บเดียวผมนึกว่าผมมาซาวน่าอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็มารอสั่งเคบับหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้
ลูกค้าประจำลูกค้าประจำใช่
ลูกค้าประจำใช่ไหมครับเมนูประจำที่มาร้านนี้เราต้องสั่งคืออะไรพี่
ครับเคบับเนื้อเคบับไก่ครับ
อ๋อครับผม อืม
ของเขาโอเคดูครับ
เมื่อกี้ผมกินเคบับเนื้อแล้วอร่อยมากเลยพี่
ได้
ใช่ครับ
ลูกค้าประจำ
<laughs> พ่อค้าหล่อด้วยร้านนี้ใช่พ่อค้าหล่อใช่ใช่ใช่สาวติดใช่ไหมพี่ สาวติดพี่ปะ
เอาผิดเยอะเลย
ติดเยอะเลย <laughs> ติดหนี้ไงพี่ โอ้โห ลูกค้ามาไม่ขาดสายครับผม
แยกไม่ทัน ตอนเย็นพรุ่งนี้
ก็ทางร้านไม่ได้มีแค่เคบับเนื้อเคบับไก่อะครับ แต่จะมีตัวปอเปี๊ยะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม อันนี้เป็นปอเปี๊ยะอะไรครับพี่
ปอเปี๊ยะ ผักวุ้นเส้นครับ
ผักวุ้นเส้น อ๋อ
แล้วก็มีซามูซ่าสามเหลี่ยมครับ
อือฮึอ๋อสิ่งนี้เรียกว่าซามูซ่านะครับ อันนี้เป็นแผนกห่อต่อใช่ไหมครับผม
ใส่ผักทุกอย่าง
พี่แล้วผมอยากรู้อะกว่าที่เคบับชิ้นหนึ่งจะออกมาอย่างนี้ได้อะมันผ่านกรรมวิธีการทำอะไรมาบ้างอะพี่
อ๋อก็จะไปเอาอกไก่มาที่สั่งเอามาค่ะแล้วก็แล่ให้มันเป็นแบบบางๆแล้วก็เอามาหมัก ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศพวกนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหมักผสมกัน
อืม
แล้วก็เอามาหมักข้ามคืนเอาไว้สักคืนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนเช้าถึงจะเอามาทำเป็นเสียบเป็นแท่งเป็นแท่งออกมาอย่างเงี้ย
เนื้อชิ้นหนึ่งที่ใหญ่ๆกันจะสุกอะพี่ใช้เวลานานไหมพี่
ก็ประมาณ10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมันจะสุกไปทีละซีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม พี่คิดว่าทำไมลูกค้าถึงต้องมาติดเคบับร้านพี่อะ
ก็ที่ร้านจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่มชีสแล้วก็ราคาแบบไม่แพงมาก
อืม อืม อันนี้มันเป็นการ
ได้เอายางใช่ไหม
ห่อแบบเฉพาะของเคบับเลยเปล่าพี่
ใช่ครับ
อ๋อครับผม ถ้าไม่ใช่คนหั่นเนื้อเนี่ยผมว่าพี่ควรเป็นบูเบอรีนนะโอ้โหถือคู่เลยวน กรงเล็บคู่ <laughs>
คะ
เพิ่มซอสให้นี่ให้หน่อย
พี่แล้วอย่างเช่นไอซอสเขียวๆที่เราที่พี่โรยไปเมื่อกี้ครับคล้ายๆซอสซีฟู้ดป่ะครับหรือ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะของร้านพี่อะเนาะ
ชีสขึ้นมาหน่อย
พี่เขาไม่ค่อยว่างนะครับผม
มีชีสด้วยนะครับเพิ่มชีสได้
อ๋อนี่เพิ่มชีสใช่ปะ
ครับ
อ๋อก็จะมีทั้งปกติกับแบบชีสนะพี่เนาะ
ครับ
แต่ทางร้านพี่ก็คือจะใช้แต่เชดดาร์ชีสถูกไหมครับ
มัสซาเรลล่าครับ
พี่แล้วลูกค้ามาเขาชอบกินแบบมีชีสหรือไม่มีชีสมากกว่ากันนะ
มันบางคนก็ไม่ทานครับบางคนก็ทาน
อ๋อก็อยู่ที่ว่าคนชอบยังไงเนาะพี่เนาะ โทษนะครับพี่การที่เราต้องเอาเคบับเนื้อที่เสร็จแล้วมาวางเนี่ยมันเพื่ออะไรอะพี่
อ๋อทำให้มันร้อนให้ขนมปังมันร้อนนะคะ
พี่โทษนะครับอย่างเช่นตัวแป้งเคบับเนี่ยคือมันไม่ใช่เป็นแป้งปกติทั่วไปใช่ไหมพี่
มันเขาเรียกว่าแป้งนานเนี้ยค่ะก็
เขาเรียกว่าแป้งอะไรนะครับ
แป้งนานค่ะ
แป้งนาน ขอโทษนะครับตัวแป้งนี่ก็คือเราทำเองด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้คือสั่งมาแต่ว่าไม่ใช่คนไทยทำเป็นต่างชาตินะคะเป็นร้านเคบับเหมือนกันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อยู่ตรงซอยนานาค่ะ
อืมก็คือเราจะมีร้านเจ้าประจำที่เขาทำแป้งให้เราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะสั่งแยกกลับบ้านเอง
อ๋อ
เอาของมาใส่เอง
อืม
ไก่
เคบับพี่อะราคามันอยู่ที่ชิ้นละเท่าไหร่อะพี่
ถ้าเป็นเนื้อจะ60ไก่จะ50ครับ
อืม
เพิ่มชีสก็อีก10 บาทครับ
เพิ่มชีสเท่าไหร่นะครับ
เพิ่มชีสก็ไก่60เนื้อ70
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดเพิ่มชีสก็เพิ่มบวกอีก10 บาทแล้วพี่เนาะ
ครับ10 บาท
พี่แล้วถ้าเกิดอย่างเช่นเราไม่ได้เอาแป้งอะพี่เราสั่งแต่เนื้อมันมีราคาเท่าไหร่บ้าง
ก็ราคาเดียวกันครับ
พี่ขอโทษนะครับแล้วอย่างเช่นไอ้ไฟอย่างเงี้ยอุณหภูมิเรากำหนดไว้ว่ามันต้องอยู่ที่เท่าไหร่
ไม่ครับแล้วแต่ถ้ามันมากเราก็ผ่อนลง
อ๋อก็คือถ้าเกิดสมมติรู้ว่ามันแรงไปอะไรเราก็ผ่อนลงนะพี่เนาะ พี่แล้วอย่างเช่นไอเนี้ยไอตัวสีเนื้อเนี่ยพี่ดูยังไงว่ามันได้ที่จะพอให้ลูกค้ากินได้แล้วพี่
ต้องดูแบบมันออก สีน้ำตาลนิดๆไม่ได้กลับมันก็อาจจะไหม้หน่อย
ก็คือต้องให้เนื้อออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แต่ลูกค้าพี่เขาเยอะมากอะดูดิต่อแถวแล้ว แต่ว่าร้านนี้ที่เด็ดจริงครับผม คือตอนนี้เว้ยประเด็นคือแม่งร้อนมากเว้ยแล้ว iPhone ที่ผมใช้ถ่ายแม่งดับไปหลายรอบไปด้วยเว้ย แต่ไม่เป็นไรครับเพราะไก่แม่งน่ากินเหลือเกิน ตากล้องน้ำลายไหลแล้วครับ แต่เนื้อพี่แม่งขายดีมากเลยนะเผลอแป๊บเดียวแม่งจะหมดแล้ว พี่แล้วปกติร้านเปิดกี่โมงแล้วปิดกี่โมงอะพี่
ก็เปิด ประมาณ7 โมงขายได้
แล้วส่วนมากปิดประมาณกี่โมงครับพี่
ก็ถ้าอย่าง เราขายไม่ดีก็ประมาณบ่าย 2ครับ
บ่ายสองเหรอ
มีเจ้ากำลังเป็น ชุดหนึ่งชุดหนึ่งอ่ะ
ชีสน่ากินมาก โอ้แต่ร้านพี่แม่งก็ให้ชีสไม่อั้นเลยนะ
นี่นะคะ
ตอนนี้ลูกค้าพี่เขาแน่นมากเลยครับจนพี่เขาไม่มีเวลาคุยแล้วครับผม
ไอชีสอ่ะ เนื้อชีสแต่ละอย่าง โอ้โห หมด
ครับเดียวเกลี้ยงกันนะพี่ปกติร้านพี่ปิดกี่โมงอะ
ปกติก็ถ้าธรรมดาก็บ่ายสองครับ
บ่ายสองอันนี้ยังไม่ถึงบ่ายสองครับเนื้อหมดเรียบร้อยแล้วครับผม เอา
หมดก่อนก็คือหมด
เอาจริงๆนะพี่ตั้งแต่ผมยืนมาตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นพี่พักเลยนะ <laughs> คือแบบปกติบางร้านที่ผมไปอย่างเงี้ยมันจะต้องมีช่วงเบรกช่วงอะไรบ้างอะแล้วของพี่เขาหมดเร็วจริงๆอะนี่ยอมรับแล้วหมดเร็วมากอะหมดเร็วจนผมถ่ายอินเสิร์ตไม่ทันลองคิดดูเดี๋ยว <laughs> ช้าหมดนะครับร้านนี้โดยเฉพาะเนื้อนะครับผมให้ดูเลยครับว่าหมดแล้ว
ไม่พอต้องผสม
ยังไม่ถึงบ่ายใช่ไหมพี่ตอนนี้
บางทีก็บ่ายโมงก็หมด
อืม
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันเนาะพี่เนาะ
หมดแต่หายไหม
<laughs> ลืมพริกใช่ไหม
ร้านจะตั้งอยู่ข้างในตลาดรวมทรัพย์ตรงถนนอโศกค่ะร้านเข้ามาข้างในอยู่ข้างในสุดอยู่ท้ายสุดของตลาดเลยค่ะอยู่โซนตลาดนัด ถ้าสั่งออนไลน์ก็สั่งที่ LINE MAN ชื่อร้าน Shawarma Kebab ค่ะ
เดี๋ยวโบกมือให้กล้องหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ